สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้ผมจะมาพาทุกคนไปทัวร์ อีเวนต์ตกปลาของเกมนี้กันเด้อ แล้วทำไมต้องเด้อด้วยล่ะ แหม ก็เพื่อ อะไรวะ ช่างเถอะไปกันเลยดีกว่า แล้วเราก็เข้ามาใน map นี้กันแล้วนะครับ map ตกปลานั่นเอง อีเวนต์มันก็ไม่มีอะไรมาก มีแค่แมวไว้ให้เล่นเนี่ย แต่เราต้องเอาอาหารมาให้แมว คือถ้าแมวไม่มีอาหารแมวก็จะไม่เล่นกับเรา ได้เหรอ นี่ตัวนี้ เรามีแต่เราไม่ให้นะ เราของไม่พอ ของมีน้อย อันนี้ก็จะเป็น แพ็กเกจในการสำหรับไม่มีเบ็ดแล้วกันนะ แต่มันก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเพราะว่าเราสามารถ craft เบ็ดได้เองโดยการ นี่นะ อยู่แถวเนี้ย น่าจะเวล ไม่ได้เยอะก็สามารถ craft ได้นะ ถ้ามีของครบแล้วก็ craft เอาไว้ใช้เองได้เลย <coughs> ทีนี้ อีเวนต์มันก็จะอยู่นี่นะ นี่การแข่งขันตกปลา ก็มีรายละเอียดดังนี้นะ มันจะมีการ บอกว่าอะไรอะ เมื่อดึงถูกปลาในแอ่งน้ำการแข่งขันจะเพิ่มขึ้น 50% มีโอกาสพบหีบระหว่างตกปลาในแอ่งน้ำของการแข่งขันเพิ่มขึ้นไป2เท่าเชียวนะ แนะนำเพราะว่าปกติ มันตกได้ยาก ไออีเวนต์นี้น่าจะตกได้ง่ายขึ้นนะหีบเนี่ย ของรางวัลในหีบก็ไม่แน่ใจว่ามีของอะไรบ้าง แต่น่าจะเป็นอาวุธนั่นแหละ แล้วก็อีเวนต์ มันจะเป็นการให้เราทำ quest ตามสคริปต์ของมัน อย่างเช่น เนี่ย งานเนี่ย รอปลางับเหยื่อในการ ตก การแข่งขัน คือเราตกปลา 15 ตัว เราก็จะได้ ให้อาหารแมวในการแข่งขันตกปลา อ๋อ ไอแมว2ตัวนั่นเองสินะ แล้วก็ปรุงอาหารที่ทำจากปลา ก็ นั้นเดี๋ยวรอผมตกปลาเสร็จก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวพาไปทำอาหารเด้อ งั้นก็เริ่มตกปลากันเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะตกให้ดูสักประมาณ 3-4 ตัวแล้วกันนะ เพราะว่าการตกปลานั้นก็ไม่ได้ยากอะไร ก็แค่ กดพอ เบ็ดขยับใช่ไหม เราก็แค่กดตรงปุ่ม เบ็ด แล้วก็ทีนี้ก็แค่ลากขึ้นลากลงตามรูปปลาแล้วก็ แค่นั้นแหละ แล้วก็ถ้า มันจะมีหีบอยู่แล้วก็นะ หีบมันจะเป็นรูปหีบเลย เราต้องแบบว่าลากปุ่ม สีเหลืองๆให้โดน หีบด้วยถึงจะได้นะ แซลมอน อันนี้อีเวนต์เราตก เหลือตั้ง15ตัว 12นี่นะ ไม่เจอหีบเลยฮะ เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยแน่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 อยู่นิ่งๆได้ไหม ตลกเหรอ นี่มันตกปลาอะไรเนี่ยแซลมอนเองนะทำไมมันดิ้นดีจริง อ่ะอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ทำการตัดไปตรงที่เราตก quest นี้เสร็จแล้ว แล้วก็เอาอาหารให้แมวแล้วกันเนอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ กรณีในการจะตกปลาเราจำเป็นต้องเตรียมของ2อย่างนี้มาด้วยนะ อย่างแรกคือเบ็ดตกปลาที่ craft ได้กับ อาหารตกปลา อาหารเม็ดเนี่ย เพราะว่าการตกปลาแต่ละครั้งมันจำเป็นต้องใช้อาหารนะฮะ โอ้ตกยาก เฮ้ยดิ้นดิ้นจริง ดิ้นอย่าดิ้นดิ ดิ้นหนักมาก แซลมอนทำไมมันดิ้น เนี่ย มันคือเจ้านี้นะ เบลเลอร์ โรยลงบนน้ำเพื่อล่อปลาให้กลับมาในแอ่งน้ำ คือ เพราะว่าถ้าไม่มีใช่ไหมเราก็จะตกปลาไม่ได้นะเว้ย แล้วก็อีกอย่างนะฮะ ไอการมาตกปลาแบบเนี้ย ผมแนะนำให้มานะ เพราะว่าบางทีอ่ะ มันก็จะมีของดีของมันอ่ะ คืออาจจะแบบมีเกลือบ้าง แต่บางทีมันก็จะได้ของดีของมัน เช่นแบบ สุ่มได้พวกอาวุธอะไรแบบนี้ก็มีนะ แล้วก็ปลาส่วนใหญ่เราสามารถเอาไปทำเป็นอาหารเพื่อมอบบัฟให้ตัวเองได้เด้อ อย่างเช่นบัฟในการตกปลาเพิ่มขึ้นหรือบัฟเพิ่ม EXP อะไรประมาณนั้นน่ะ ไม่เจอหีบเลยอะ ได้แค่กล่องเดียวเอง น้อยใจนะเนี่ย เนี่ย หิวน้ำด้วย โอ้ ปลาหนีไปเพราะหิวน้ำ แย่มาก โดดลงไปกินในน้ำไม่ได้อะ จากกรณีเมื่อกี้เหมือนจะเป็นการแบบว่าถ้าเรา เสีย damage ปลาก็จะดิ้นหนีเฉยเลย เพราะงั้น ดูแลเรื่องอาหารกันด้วยนะ อย่า นั้นน่าจะหมดแล้วล่ะ โอเค ทีนี้เราก็จะทำการ ให้อาหารหมา <laughs> ให้อาหารแมวสิ พูดผิด นี่นะ แมวมี2ตัวนะ ตัวนี้ตัวหนึ่ง นี่เราก็ให้ไปเลย ปึ๊บ อันนี้ไม่เกี่ยวกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็อยู่ฝั่งนี้นะ นี่ให้ไปเลย เอา ไป กินแล้วนะ แล้วเราก็จะได้ quest ได้มาใช่ป่ะ นี่ เสร็จไป2แล้วนะ เพราะงั้นอีกอันนึงก็ ปรุงอาหารเดี๋ยวผมต้องกลับไปอยู่ที่บ้านอ่ะ งั้นเจอกันที่บ้านนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล นี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะ แล้วก็ หม้อทำอาหารก็นี่นะคะ รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะ อาหารในการทำเพื่อ ใช้เมนูที่แบบใช้จากปลานะ อย่างเนี่ยโอกาสที่ตกได้หีบเพิ่มขึ้น 15% เนี่ย มันจะเป็นการเพิ่มบัฟให้เราถึงจะไม่มากเท่าไหร่ก็แต่มันตั้ง10นาทีเชียว 14หรอ ก็ยังดีนะ เพราะว่าเราใช้เวลาไม่มากในการตกปลาอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ เมนูอาหารก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เพิ่ม สถานะต่างๆ ซึ่งถ้าอยากได้รายละเอียดแล้วก็ เดี๋ยวครั้งหน้าผมมาทำให้แล้วกันนะครับ นี้เราก็มาทำอาหารไปก่อนเลย ซึ่ง อาหารที่ผมจะทำก็จะเป็นการ เพิ่มประสบการณ์สำหรับการฆ่าซอมบี้นะ ก็ต้องใช้อะไรบ้างนะ ใช้ปลาแซลมอน แครอท แล้วก็เห็ด ใช้อย่างละอันนะ ปลาแซลมอน เห็ด แครอท นี่นะฮะ แล้วก็ทำไปเลย ซึ่งเวลามันก็มีเวลาของมันนะ ตั้งครึ่งชั่วโมงก็ไปหาทำอย่างอื่นเราก็ได้ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เพราะงั้นคลิปวันนี้ก็ ต้องลากันก่อนนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บาย